นี่ช่องสนใจไว้ข้าวโพดแมน ผมมาอยู่ห้องช่องนี้มานั่งสงสัยว่าผมมา ทำไม ผมมาคลิปแป๊บคลิปอะไรวะ คลิป ไม่ คลิป อะไรนะ คลิปแบบคลิปมัน ไปอะไรนะ อ๋อใช่ของกู คลิป นี่ครับรถมีคลิปนี้
ไงวันนี้ใครจะไปพักโรงแรมกับฉันบ้างอะ
คุณดูช่องมนุษย์แห่งแสง แต่ผมก็ไม่ทำเองผมไม่รู้ ช่องนี้คือช่องจริงมา แล้วผมคือ ก๊อปปี้มานิดนึง ไม่นิดนึงอะตาก็เหมือนอยู่แต่แค่นี้ไม่ไปคุณเล่นหน้าแต่ผมกลับไป ทางของเจ้าผมเลย พวกเรากลับไปที่โรงแรม แล้วพวกเราไปทำไมอ่ะ จริงด้วยน่าก็สังเกตด้วย ฉันรู้นะ อะไรเหรอไอ้ปื๊ด มันว่าพวกเรา จนเกินไปว่าพวกเราโง่มากแล้วว่าพวกเราโคตรแข็งแรง แข็งแรงกับไพ่สอนเจ้านี่ นี่ คอไม่หักคอวิคอหักโอเค ฉันไปไม่ได้ ฉันไปเองก็ได้เพราะฉันปกติกว่าเพื่อนละ ไปแล้ว เฮ้ย น้ำปั่นดูไอ้พวกสองคนนี้ด้วยนะสองคนนี้ถ้าเป็นบ้ากัน อะไรสิ โอ้ยวันนั้นใส่ปีนี้ไอ้อามัตตละ ไง โอ้ยที่นี่แข็งแรง โอ้ยร้อน ร้อนอากาศร้อนร้อนกันนี่คนนี้อยากกินชาวกล้วย พลังพิเศษของชาวกล้วย การไม่กินชาวกล้วยสามารถทำให้คุณคอหักได้โอ้ ต้มหน่อย ข้าว เปรี้ยวเปรี้ยว อุ้ย มาอย่างวะ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ ผมมากา อ๋อยังมาจากห้องครับ มากี่คนครับ สี่คนครับ ใครมั่ง ไอ้เขียวไอ้สมชาย โอเคจดไว้จดไว้ ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ แล้วก็สีส้ม ไอ้ปื๊ดโอเคปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแล้วผมชื่อว่าข้าวโพดแมนหรือเรียกว่าข้าวโพดก็ได้ ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บ แล้วคนจะน้ำปั่นเนี่ย โอเค น้ำปั่นตัวสีแดงหรือว่าแอปเปิลก็ได้ มันชื่อว่าน้ำปั่น จดด้วย ห้องพอดีไหมพอดีครับ มาสิคนเหรอแล้วมีคนเช่าห้องในมาก่อนแล้วนะ แล้วครับ พูดเล่นนะจะบอกแล้วว่าไม่มีคนก็คือ กลับไปได้แล้วเย้ กลับไปเอากลับไป ไป อ๋อระเบิดเงิน มาเช่ากี่วันครับ เฮ้ยนายมีกระมาละ เฟนนะ อะไรนะ เฟน อ๋อ100,000 บาทครับ100,000สามารถเช่าได้100 วันเลยก็ได้หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยว ก็เห็นไหมฉันจะไม่หวงละเจ้าของ อ๋อ100,000อยู่ในตลอดหรือว่าเข้ามาใหม่หรืออะไรก็ได้ เอาไป 200,000กัน เอาไปแค่มือพระเจ้า วู้พระเจ้าจัดการ ไม่ ไปเช่า โอเค เย้ผมได้นั่งเล่นเอ้ย เย้ผมได้เล่นพร้อมสักที แค่จะสองคนนี้ เอ้ยไปเอ้ยสมใจเป็น ปิ๊บ มีปิ๊บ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  กดปุ่ม น้ำปัด นี่อะไรนี่นานนี่วันนี้มีอะไรมั่ง ได้มีความเพีย ฉันโดน ปิ๊บป๊บปิ๊บป๊บปิ๊บป๊บ เขาแกงเขาตะมุกอะไรเนี่ย ไม่ค่ะเมนมีพวกมีเกลือแล้วก็ น้ำปัด น้ำปัดสุดอร่อยกับทำอาหารให้พ่อแม่ แมวครับทุกแกแมวลงแบบปิ้ง ปิ๊บปะปิ๊บปะปิ๊บว่าว่าบอมี มันได้ไฟนี้ได้ใช่ไหม ใช่ครับเจ้าของช่อง ปีปะปะปะปีปะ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 ปีปอปีปอปีปอปี อัปแมน ฉันเล่นเกมโรบอกอยู่ชับก็ฉันออกกับเรือไฟนี่นะครับ บอกพี่บอกโรบอก มา ไอ้เพื่อนนายเล่นแบบอะไรอ่ะ ไม่ได้บริการในเป็นรถเอ๊ะไม่เอาว่าน่าเบื่อ โรบอกใช่ไหม เป็นอะไรกันนะ เฮ้ย ไอ้สมใจ อะไรก็ไอ้ปืน มีแบบอะไรที่ฉันไหม คนเล่นเซงเอาสตาร์เป็นแบบอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ไทยคูณอาจจะกาย เขาเก็บ ฉันมันรู้ว่า10เหรอ ก็เจ๋งน่ะ เข้ามา ยังไม่ไทยคูณ ยังไม่ทาวเวอร์ หรือเปล่าไม่ได้อ่านผิดขอโทษเอาไป โอเคเข้าละโอ้ยในชั้น4เหมือนกัน ไม่ได้เล่นอินฟินิตี้ ที่ผมปิ๊บปิ๊บปิ๊บไอ้เชี่ยจะดูเกลือ ไงกดปุ่มนี้กด อะไรนี่เนี่ย กดปุ่ม อีกแล้วช่าง ไม่เป็นไร ปิ๊บ อันนี้ โอ้ย เฮ้ยนายทำได้ไงไอ้ปืน ให้ใครเลยกังฟูมา ตอนนี้ฉันไม่มีอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่มีมือ โอเคทำไมนี่เอโอเค เสร็จแล้ว กลับบ้านมาเข้าเกมเลยเข้ามาเลยนี่แหละนี่เลย นี่ดูนี่ สมควรไม่ต้อง ชิบหายกูฆ่าคนหนึ่ง ว้า ติดกูไงคือที่กู เป็นห่วงไม่เป็นห่วง โอ้ เขาละ โอเคเข้าได้ละ ฉันมาตัวอะไร มาดารากันเดี๋ยวที่ไม่มาละ อันนี้ไป อุ้ยแหลกแหลกก็ อันเกลียด ฉันมีตัวหายตัวเกกุล ผมขาวเรียบร้อยปิติโก้ ไง ไง กดเดี๋ยวนี้ ติดตัดตัดตัด กดโอเคโอเคได้ ปุ่มใส่ชาร์จ กดกิน เนี่ย ทำไม่แน่นอน เนี่ย ยังไม่นับ อามัง นี่พอไหมนะ ใครทำเสียงวะจะมัน โอเค ได้ละ รุ่นไอโฟนเอ้ยสมไอ้ปื๊ดอะไร ไอ้สมชาย ฉันขอเล่นสนุกได้ไหม ได้ รุ่น มิติคอไอ เมลอน ไม่ใช่ไอโฟนมันเรียกว่าเมลอนไปขาว ไอคิวคิวได้ ออสโมเซ่นะ ไม่เอามอสโมเซ่ โอเคเฮ้ยเพื่อนไอ้สมชายไอ้ข้าวโพดแมน ใช่ถึงเว็บ100แล้ว เพราะเราไม่เคยถึงเลยนะเพราะเราร่วมมือ ไอ้สมชายนะชีวิตอะไรให้เราใส่1 ล้านอ่ะอุ้ยกูอยู่นะฉันมาฉัน ใช้ไม่ได้เพราะทำไมสามบอกกับฉันได้ใช้กันไม่ได้เลย โอ้เหรอโอ้ โอ้จีนี่มา เป็นเสียงอะไรจะเสียงนี่มาก่อน เฮ้ย นี่ไงฉันต้องการ เอ้แค่พวกนี้เอ้ แค่เป็นเสียงนะเสียงนี้ก็ไม่ดี ยังฉันอยากทำ โอ้ชิบปิงแล้ว ทำบ้านอีกแล้วโอ้ ไอ้ข้าพ่อแมน ไอ้เหี้ย ว้า ฉันโมโหแล้วอย่า บัวพังสิ่งทุกอย่างที่ฉันไม่ โอ้ย แกต้องยืนทำให้ฉัน ไอ้ก็ไม่ยาก สลา ยังพระวุฒิสังเกต กระโดดแบบไม่สุดอิสระ อย่ามาเราสายฟ้า อย่า เฮ้ยคุณมาทำไมเนี่ยคุณลาออก ไง เกีย ปัญญา เนี่ยเราสิ
ทำไมแมวไม่ลอยกับเรา
เมื่อกี้มันทำลายใหญ่โอ๊ โอ๊
ทำไม
จะฆ่ามันหรือว่าจะฆ่ายายให้เมื่อกี้ยูไปแจ้งยายตกตายแล้ว ก็จะ นี่แม่ และเรื่องเมื่อกี้คนไม่ต้องจำนะ อย่า เราเสร็จแล้วมันต้องรู้ค่ะ ฉันไม่ไปตาย ไอ้ที่อย่า ฉันสอนโลกนี้จะไม่อยู่บนโลกคือ แล้วก็ว่านี่ไม่ ก็ว่าโลกนี่ไม่มันเป็นคลื่นโลก เอาละเอา ไอ้กันนะ ตาย แล้วก็มูลก็ตาย คือห้องน้ำ อย่างนี้ แมท ฉันก็บอกแล้วนายว่าอย่าตีมันฉันไม่สนนี่แน่ ฉันบอกแล้ว อย่าตีมันนั่น นี่ เจ้าบาเถอะบาเถอะบาเถอะ ฉันแก่ อย่า ฉันไม่มันสู้ฉันได้ ตอนนี้ ผู้คน1,100,000มันแต่ละหุ่นยนต์เวียกัน อาแซเป็นอะไรฮะ ฉันรอดว่า ผมไม่รอดว่า ไม่อยู่แล้ว ย้อนไป คือ ที่นี่ระเบิดตู้กับกูคู่กันในตู้ จบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแล้วก็กดทุกอย่างด้วยนะครับ ช่องมนุษย์แห่งแสงครับบ๊ายบาย ผมไม่รู้ที่ช่องเขามา